สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มคอร์สสร้างอาร์ทเวิร์คง่ายๆด้วยเว็บไซต์ Canva นะครับผมในส่วนของ Canva เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเทมเพลตต่างๆนะครับที่ใช้สำหรับการออกแบบอาร์ทเวิร์คหนึ่งชิ้น หรือสามารถออกแบบแบนเนอร์รวมถึง Presentation ก็ได้นะครับผมซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่เคยออกแบบกราฟิกเลย ก็จะสามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับผม แล้วเดี๋ยว ในคอร์สนี้เราก็จะมาสอนตั้งแต่เบื้องต้นการจัดวางองค์ประกอบรวมถึงข้อห้ามต่างๆ ที่การสร้างอาร์ทเวิร์คหนึ่งชิ้นไม่ควรทำนะครับ รวมถึงเทคนิคลับๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเราก็จะเอามาแบ่งปันกันภายในคอร์สนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนในบทแรกกันเลยนะครับผม